ร่วมสนุกตอบคำถาม SMS ประจำสัปดาห์กับ T-Sport
กีฬาโอลิมปิกเป็นการแข่งขันกีฬายิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติ จัดการแข่งขันสืบเนื่องมานับร้อยปี จนถึงปัจจุบัน ประเทศญี่ปุ่น เป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชีย ที่ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในปี 1964 และได้รับเกียรติอีกครั้งในปี 2020 กว่า 50 ปีที่รอคอยอย่างภาคภูมิใจ ซึ่งการจัดการแข่งขันทั้งสองครั้ง ถูกจัดขึ้นในเมืองเดียวกันนั่นเอง คำถามประจำสัปดาห์นี้ ถามว่าโอลิมปิกเกมส์ปี 2020 ได้จัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น ในเมืองใด ระหว่างพิมพ์ TS1 โตเกียว หรือพิมพ์ TS2 ฮิโรชิมา ส่งคำตอบมาที่ 422-1565 ผู้โชคดีจากการคัดเลือกจะได้รับเสื้อกีฬาจากรีบอก ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ 30 กันยายนนี้ รีบส่งกันเข้ามานะคะ ของรางวัลรอคุณอยู่ค่ะ เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าในการแข่งขันเทนนิสชายแกรนด์สแลม US Open 2013 ใครคือผู้คว้าชัยชนะ คำตอบคือ TS1 ราฟาเอล นาดาล มือวางอันดับ 2 ของโลก และนี่คือผู้โชคดีจากการร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์กับ T-Sport Channel ผู้ได้รับรางวัลรอการติดต่อจากทีมงาน และรับของรางวัลเท่ๆจาก T-Sport ไปเลย